ไหนลองพูดเสียไหมสิลูก ควาย น่ารัก
เหมือนตอนนี้จะไม่มีคนนะเนี่ยสักหน่อยแล้วกัน เอาละ อ้าวชิบหายใหม่
อันนี้ลูกอ่ะอ้าวงมดีมากดีมากลูกอันเนี้ย
งับ งับ
อ้ามอร่อยไหมลูก <laughs> อร่อยหรือเปล่า
เอ๊ะ กูว่ามันแปลกๆเฮ้ยจะแดกหน้ามึงน่ะ
ไม่กินแล้วเหรอ
นี่คืออะไรเหรอครับงับ งับเย็นจังเลยยังไงจะงับงับอ้า
ว้าวนี่มนุษย์เหมือนเจ้าจะไปเหยียบช็อกโกแลตมานะเนี่ยไหนดูสิ กินมันก็ใช้ได้นะแต่ เจ้าไม่ใช่แล้วล่ะ ไม่ใช่ละ
เขามากันดมอะไรกันเนี่ยดมดูสิเอ๊ะ เอ๊ะ
อ้าวไอ้นี่นั่นนายล่ะเพื่อนวันนี้ไม่เจอกันนานนะเราน่ะ จะเอาข้อทำไมล่ะเนี่ยมันโถ่เว้ยนิ้วกลางอีกบ้าหรือเปล่าเนี่ยแก
รับดิไหนอ่ะยัง เยอะเยอะมันมีเท้ารอง
ทำไมรู้สึกว่าพื้นมันลื่นจังเลยเนี่ยเดินยังไงก็ยากเหมือนกันนะเลยต้องเดินแบบนี้เดินแบบค่อยๆก้าวไป คนละก้าว
ถุงเท้าอะไรวะเนี่ยไม่อยากใส่เลยเฮ้ยสะบัดออกสะบัดออกเฮ้ยหลุดแล้วหลุดแล้วโอเคใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้วใครอยากใส่วันนี้ลื่นชิบหายเลยอะ
วันนี้เพชรตีน้ำกันน้ำแข็ง
ไม่ต้องห่วงฉันมาแล้วเพื่อน <laughs> มาแล้วมาแล้วมาแล้วเย
โอ้ไปกันเลยดูนี่เจ้าตูบนี่คือหมาฉันจะฟันมันด้วยนี่มีด
้ ช่วยฉันด้วย
<laughs> กลัวละสิ <laughs> เป็นไงล่ะเจ้าหมากลัวมากละสินะจะ
ขอ
อ้าว
รู้สึกบรรลุ รู้สึกไปไม่ถูก รู้สึกหนาว ให้ก็ได้ช่วยคอยแน่ ซอยคอยแน่
มันมีคนต้องการความช่วยเหลือ <laughs>